สวัสดีครับสมาชิก กัญชงมหานคร นะครับ เอ่อรอบนี้จะมาอัปเดตเรื่องของการ ตรวจแปลงนะแปลงปลูกที่ อาจารย์ได้ขออนุญาตไปนะกับทางกองควบคุมวัตถุเสพติดอย.นั่นเองนะครับ ที่ผ่านมาก็มีกระบวนการ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่นะฮะเพื่อ แก้ไขให้เป็นไปตาม ขอบเขตและกติกาของทาง อย.นะครับก็ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนความแล้วนะครับก็ได้ส่งเอกสารแล้วก็การตรวจก็เสร็จสิ้นแล้วก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รอใบอนุญาตนะครับว่าใบอนุญาตจะ ส่งมาที่บ้านเมื่อไหร่นะครับ ถึงกระบวนการที่ได้ใบอนุญาตแล้วก็เดี๋ยวก็จะ ได้ เล่าถึง กระบวนการปลูกและก็วิธีปลูก ในตอนถัดๆไปนะครับแต่ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ว่า รูปแบบนะที่ แปลงที่อาจารย์เนี่ยได้ได้ขออนุญาตไปเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ ครับก็ ขนาดของพื้นที่ปลูกของอาจารย์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใหญ่โตนะครับก็เป็นช่วงนะครับ เรียกว่าอะไร ทดลองให้ได้โมเดล โมเดลของคนเมืองแล้วก็คนที่มีพื้นที่น้อยจำกัดเนี่ย จะปลูกได้ไหมปลูกได้นะครับก็ในเรื่องเล่าที่ผ่านๆมาอาจารย์ก็บอกแล้วว่า จำนวนพื้นที่เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดนะครับ อย.ไม่ได้กำหนดนะครับ ว่าจะต้องน้อยสุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขนาดใหญ่สุดมีอยู่ที่อยู่ที่ประเภทที่เราขอไปนะ ถ้าในเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่มีขีดจำกัดในการปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นเดิมก็เป็นสวนสนามหญ้าหน้าบ้านอาจารย์นี่แหละครับนะ อของอาจารย์นี่ก็ปลูกในหมู่บ้านเลยนะปลูกอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ ปลูกได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ผิดข้อบังคับของ หมู่บ้านนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ได้กระทบสิทธิ์ของคนอื่นแล้วก็เป็นการขออนุญาตที่ถูกต้องนะครับ ลักษณะรั้วนะครับ ลักษณะรั้วเนี่ยเดิมนะครับเดิมโดยทั่วไปเนี่ยทางอย.เนี่ยเขากำหนดให้ ความสูงหนึ่งร้อย ห้าสิบเซนติเมตร วัสดุขั้นต่ำคือเป็นรั้วลวดหนาม นะรั้วลวดหนาม อันนี้คือการปลูกแบบ outdoor นะ ปลูกแบบกลางแจ้งนะครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตไปลักษณะของการปลูกกลางแจ้งนะครับ ทีนี้พอประเด็นที่ทำเป็นตะข่ายอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะครับพอดีที่บ้านมี ก็เรียกมีสัตว์เลี้ยงนะครับมีเขาเรียกว่าเรียกว่านางแตงไทยนะครับชื่อแตงไทยนะครับ เป็นไซบีเรียนตัวเมียนะครับก็ ถ้าถ้าเอาเป็นลวดหนาม ลวดหนามไม่พังครับแต่ว่า นางแตงไทยน่าจะบาดเจ็บแน่นอนครับนางคงจะมุดเข้ามุดออกอย่างฮะก็เลย คงไม่เหมาะครับที่จะทำเป็นลวดหนามก็เลยเป็น กึ่งๆนะ สังเกตว่าด้านบนตรงเนี้ยในฝั่งเนี้ยอ่ะมันก็จะเป็นลวดหนามครึ่งหนึ่งนะลวดหนามอยู่นะครับแต่ว่าด้านเนี้ย ซึ่งซึ่ง คุณแตงไทยของอาจารย์เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ก็เลยต้องเป็นเขาเรียกว่า เป็นตะข่าย นะ ตะข่ายนี้ของอาจารย์ก็สูงกว่ามาตรฐานทั่วไปก็คือจะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ในการทำนะครับขนาดของแปลงปลูกตัวนี้นะครับก็คือ เจ็ดคูณหกเมตร นะประมาณเจ็ดคูณ เจ็ดคูณหกเมตรนะครับ เจ็ดคูณหกเมตรเป็นกี่ตารางเมตรจำไม่ได้ไปคูณดูนะครับเวลาในเวลาเราไปกรอกในในแบบการขอปลูกกัญชงนะเขาจะให้เป็นตารางเมตร นะครับ ก็เป็นสนามหญ้านะครับ อันเนี้ย เป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็มี ข้อบังคับก็คือจะต้องมีประตูเข้าออกที่ ที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูละเอียดอีกทีนึงเราจะมี อะไรภาพอะไร ครับ อันนี้ก็เป็นภาพมุมกว้างอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพหนึ่งที่ทางอย.จะต้องขอว่า ภาพมุมกว้างของของสถานที่ปลูกเราเนี่ยมันมี รอบๆข้างเนี่ย มันมันเป็นอะไรมันมีแปลงอะไรมี ชุมชนมี พืชชนิดอื่นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ เขาเขาอยากให้เห็นภาพกว้างๆอันนี้ก็ขึ้นไประเบียงชั้นสองของบ้านก็ถ่ายลงมาเลยนะครับเราก็จะเห็นว่าเออรอบๆบ้านจะเนี่ยก็หมู่บ้านชัดๆนะครับ ก็หมู่บ้านก็ เอ่อ ก็เงียบเงียบเงียบสงบดีครับเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่ เอ่อหลายๆคนก็ เอ่อเอ่อเหมือนอะไรเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ค่อนข้างจะสังคมดีอยู่เงียบเงียบสงบดีไม่วุ่นวายนะครับ ก็ นะฮะก็จะเป็นมีข้างบ้านด้วยนะครับก็ต้องทำรั้วหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวข้างบ้านจะมาขอเด็ดไปใส่ต้มไก่อะไรเงี้ยก็อาจจะ <laughs> พูดเล่นนะครับคงคงไม่กล้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าผลผลิตออกก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ ทำงานมวลชนนะ เดี๋ยวแจกให้หมดเลยนะครับเนี่ยแจกรอบๆบ้านนะครับหาพันธมิตรนะครับ แจก ในหมู่บ้านอาจารย์ก็มีผู้กำกับอยู่ด้วยนะเดี๋ยวก็ไปแจก เชิญแกมานั่งชิมชากัญชงที่บ้านนะฮะ นะดูภาพมุมมุมสูงนะครับเดี๋ยวมีภาพอะไรต่อไปเดี๋ยวมาดู ทีนี้ในใน เอกสารของการตรวจแปลงเนี่ย ทางอย.เนี่ยเขาก็จะให้เราเขียนแบบเบื้องต้นนะครับเขียนแบบเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็จะลำบากกับคนที่ไม่ ไม่เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แต่อาจารย์ก็ใช้นั่นแหละโปรแกรมง่ายๆครับใช้ PowerPoint ในการร่างแบบให้เขาเห็นว่าเออเวลาเราจะปลูกเนี่ย เราจะปลูก เป็นยังไง ในขอบเขตของรั้วที่เราขอแล้วเนี่ยมันข้างในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ การปลูกของอาจารย์เนี่ยปลูกไปลักษณะของของใช้จะใช้ระบบไฮโดรโปนิกนะครับ คือขาวๆนี่ก็คือลังโฟมนะลังโฟมเราจะเรียงลังโฟมเต็มเลยเต็มพื้นที่ ห้าคูณเจ็ดนั่นแหละครับ เป็นแถวยาวนะครับ แล้วก็จะมี ระบบท่อลมนะสีฟ้านี่เป็นท่อลมนะ ท่อลมเรียงคู่ขนานไปกับกับกล่องเลยนะครับกับแถวปลูกเลยนะครับ ระบบท่อเนี้ยจะเติมทั้งทั้งน้ำปุ๋ยนะ เป็นถังปุ๋ยอยู่ด้านนี้นะแล้วก็ทั้ง ระบบถังลมออกซิเจนเนี่ยเราจะเติมได้ทั้งคือท่อเดียวสามารถเติมได้สองระบบเลย นะครับแล้วก็ ส่งให้เขาดูประตูอยู่ตรงไหนนะครับเห็นได้ชัดเจนประตูเข้าออกนะสำคัญ มีกุญแจล็อกไม้นี่ก็แนวรั้วอันนี้คือแบบเบื้องต้นนะอีกภาพหนึ่งที่เราจะต้อง ส่งให้อย.ทราบ ทีนี้อีกสถานที่หนึ่งที่ทางอย.ก็ให้ความสำคัญมากเลย ก็คือสถานที่เก็บนะครับเมล็ดพันธุ์และผลิตผลที่เราได้มานะครับ จะเป็นทั้งทั้งใบสดใบแห้งกิ่งก้านรากอะไรเงี้ยท่านต้องมีห้อง ที่เก็บเฉพาะนะแล้วก็มีกุญแจล็อกหนาแน่น อ่าโดยเฉพาะกล่องกล่องเมล็ดเนี่ยกล่องเมล็ดพันธุ์เนี่ย เพราะว่าเมล็ดเนี่ยมันยังเป็น เขาเรียกว่าวัตถุอ่าเป็นเป็น อ่าเป็นเสพติดอะนะเป็นกฎหมายเสพติดอยู่นะ เมล็ดช่อดอกอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อต้องมี เจ้าที่อย.บอกแนะนำว่าต้องเป็นกล่องที่มีกุญแจล็อกอย่างดีเลยนะอ่านี่เงี้ย ผมก็ลงทุนซื้อลังนี่ก็ ร่วม สองพัน บาทเลยนะ นะใส่กุญแจล็อกอย่างดีส่งไปให้เขาดูนะครับแล้วก็ทำป้ายติดไว้ว่าอันนี้กล่องเมล็ดพันธุ์กัญชงนะอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บอยู่ในห้องนี้นะมีกุญแจล็อกอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะเจ้าหน้าที่ก็ happy ดีครับว่าโอเคมาตรการการเก็บรักษาผลิตผลเนี่ยที่ เป็นวัตถุเสพติดเนี่ยเออแน่นหนาดีนะครับมันจะไปพ่วงในส่วนของเรื่องเขาเรียกว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทางอย.แบบเน้นย้ำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอะไรต่อมีอะไรอีก อ่าอันนี้ก็เป็นต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่ ในแต่ละส่วนของกัญชงเนี่ยเราจะต้อง แยกนะครับแยกกล่อง แยกอุปกรณ์ในการจัดเก็บให้ชัดเจนนะครับ ไม่ไม่เอารวมกันนะครับเช่นถ้ากล่องเนี้ยใบแห้งกัญชงท่านก็ต้อง เอ่อ ถ่ายนะครับอุปกรณ์หรือกล่อง เก็บให้ชัดเจนอันนี้คือลำต้นนะครับลำต้นอ่า จะสดจะแห้งเราก็ต้องเขียนไปนะครับ ถ่ายให้เห็นนะครับ เจ้าที่กัญชงบอกว่าเจ้าที่อย.ไม่ให้เจ้าที่กัญชงที่อย.บอกว่าอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เอา กล่องพวกนี้ไปตั้งตรงหน้าแปลงหรือในแปลงแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับให้ให้ดูนะครับติดลงใน แบบฟอร์มนะครับการตรวจนะครับแล้วก็ส่งไปให้นะครับ โอเคภาพเหล่านี้ก็เป็นภาพที่ผมส่งให้ทางอย.ได้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใกล้ๆซูมๆนะครับอันนี้ก็เป็นกล่อง รากกัญชงอันนี้ก็ใบแห้งกัญชงนะฮะ อันนี้ก็เป็นลำต้นกัญชงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ่ายภาพรวมมี ภาพนะครับ ทีนี้ ในบริเวณแปลงปลูกเรานะครับเราก็ต้องติดป้ายนะครับมีจุดลงทะเบียนเข้าออกนะ อันนี้ก็ทำทำป้ายไว้ว่าโอเคเดี๋ยวก็จะมีเพจนะครับให้เซ็นชื่อเข้าออกว่าใครนะครับเข้ามาบ้างได้รับอนุญาตไหมนะครับก็มีเซ็นชื่อ เอกสารข้อมูลเหล่านี้นะครับเราจะต้อง พิมพ์นะรายงานส่ง ทางกองวัตถุเสพติดอย.เนี่ย ทุกวันเลยนะครับแทบจะทุกวันเลยนะครับ มีมีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนด้วยฮะ หมายถึงกิจกรรมที่เกิดในแปลงนี้นะครับทั้งปลูกขายขายให้ใครครับเดี๋ยวจะมาเล่าอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ครับภาพถัดมาก็คือ ประตูนะครับประตูเข้าออกเนี่ยเอออย.ก็บอกว่า อาจารย์ถ่ายรูปมาดูด้วยนะครับว่าประตูเข้าออก แน่นหนามีความปลอดภัยไหมนะครับ เราก็ติดป้ายนะครับว่านี่คือประตูเข้าออกนะครับมีกุญแจล็อกหนาแน่นไม่สามารถ บุคคลภายนอกหรือบุคคลไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามา เข้ามาในแปลงโดยไม่รับอนุญาตได้นะครับนี่ก็เป็นภาพ ทีนี้ทางอย.ก็จะให้เราถ่ายภาพทั้งสี่ด้านนะครับ ของอาจารย์ก็จะเป็นอันนี้ด้านที่หนึ่งก็เป็นด้านประตูทางเข้ามาเลย เข้ามาเนี่ยคือด้านที่หนึ่งประกอบไปด้วยอะไร นะครับ ครับนี่นะฮะจะสังเกตจะมี คุณนายแตงไทยนะครับไซบีเรียนนอนอยู่นะครับก็จะ มาให้กำลังใจอาจารย์อันนี้ก็คือด้านที่หนึ่งเนาะนะ ด้านที่สองอ่าเราก็จะติดป้ายว่านี่คือรั้วด้านที่สองแล้วก็ถ่ายให้ดูครับเป็นด้านข้างนะฮะ นี่นะยาวไปอย่างนี้นะครับให้ก็เห็นทุกด้านเลย ต่อไปด้านที่สามอ่าก็เป็นอีกด้านตรงข้ามด้านที่สองแล้วก็เป็นอีกด้านหนึ่งด้านนี้จะติดกำแพงหน้าบ้านอาจารย์นะครับก็จะมีต้นไม้บังก็ ก็ก็เป็นความโชคดีครับก็ทำให้คนข้างนอกมองไม่เห็นนะจริงๆเขาก็ไม่อยากให้ให้ให้คนข้างนอกเห็นแปลงปลูกเราอะฮะเดี๋ยวมันจะ ยั่วนะครับเขาเรียกว่ายั่วกิเลสของคนข้างนอกนะครับ แต่ก็ลำบากครับเพราะว่าบ้านอาจารย์ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยรปภแล้วก็ทั้ง ในหมู่บ้านด้วยในบ้านตัวเองด้วยนะครับคุณชี้แจงอย.ไปว่ามีความปลอดภัยครับไม่รั่วไหลแน่นอน ด้านที่สี่ ด้านนี้ก็ มีข้อสำคัญเพราะว่าเป็นเป็นด้านที่รั้วติดกับเพื่อนบ้านเนาะแต่เพื่อนบ้านนี่มีรั้วแข็งแรงน่ากลัวกว่าอาจารย์นะไอ้ที่เป็นแหลมๆเนี่ยคือคือเป็นรั้วของของเพื่อนบ้านนะไม่ใช่บ้านอาจารย์ นะครับอาจารย์ก็ทำเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะโครงสร้างจริงมันสูงนะสูงเมตรเมตรแปดสิบเลยเห็นไหมสูงนะ นะครับตรงนี้นะ ก็ทำรั้วตะข่ายตรงนี้แล้วก็ทำรั้วลวดหนามเสริมนะครับ นี่คือด้านอีกทั้งสี่ด้านนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ในข้อมูลในการที่เราจะส่งให้กับทางอย.เขาจะขอว่าโอเค คุณต้องมีแผนที่นะที่จะเดินทางมาที่แปลงปลูกเนี่ย อาจารย์ก็ใช้ Google Map เลยนะครับแล้วก็ เซฟไว้เป็นระบบเป็นภาพเป็นเป็นไฟล์ภาพนะเราก็มาเติมนะครับ ชี้จุดหลักๆเช่นแยกก่อนที่ถึงหมู่บ้านที่จะเข้ามาทางเข้าแล้วก็ทำลูกศรเข้าไปนะครับว่าจนถึงแปลงปลูกอ่านี่คือแผนที่นะก็เป็นส่วนหนึ่งของเอกสารที่จะต้องทำให้ทางอย.ทราบนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่ทางอย.ต้องการกับเรานะครับอย.จะบอกว่าให้ปักหมุดนะครับแปลงปลูก ให้ทราบพิกัดนะครับพิกัดทาง จี พี เอส นะครับอ่าเราก็เข้าไปใน Google อ่า Google Map เลยนะครับแล้วก็เข้าไป search หาตำแหน่งแปลงปลูกเรานะครับแล้วก็ ปักหมุดแล้วก็ ดูพิกัดนะออกมาแล้วก็ พิมพ์ลงนะครับว่าแปลงปลูกเราอยู่ไหนเพราะว่าเวลาอย.ตรวจ หรือข้อมูลเนี่ยเขาก็จะ ข้อมูลเนี่ยบันทึกลงไปในระบบ G G G จี ไอ เอส ของอย.นะครับว่าแปลงปลูกอยู่ไหนบ้างทั่วประเทศนะครับ มันก็จะเข้าไปดูได้คนทั่วไปก็คุณก็เข้าไปดูได้นะแล้วก็ปักหมุดลงไปให้ถูกต้องนะเรื่องนี้สำคัญนะ ถ้าเราปักไม่ถูกนะครับปักผิดขยับนิดนึงเนี่ยโอ้โหอย.จะให้เรากลับมาแก้ไขนะครับเพราะว่าเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นเครือข่ายที่ปลูกกันเนี่ย บางที การปักโดยไม่ได้ปักไปที่หน้างาน จริงอะ่ะ เออปักในทาง Google Map อ่ะก็เพี้ยนได้เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะไม่ชำนาญในการปักปักหมุดพิกัดก็ ต้องกลับมาแก้ไขโอ้โหยุ่งยากนะครับต้องไปรับเอกสารมาคืนแล้วก็ทำใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูล อันนี้ก็เป็นภาพห้องเก็บเมล็ดพันธุ์และผลผลิตนะครับ เราก็จะแสดงให้อย.เห็นว่าเรามีห้อง อ่าที่ มันก็เป็นห้องเก็บของนะ ห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องเครื่องมือเครื่องไม้อาจารย์ที่ชอบประดิษฐ์ประดอยอะไรก็จะอยู่ในนี้แหละนะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์และเก็บก็อยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ข้างๆออฟฟิศอาจารย์นะก็ มีห้องไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็ ถ่ายเขาเห็นนะครับว่าเรามีการเก็บที่รัดกุมมีสัดส่วนที่ชัดเจนนะครับ ครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นนะครับ เอ่อเอกสารแล้วก็มาตรการการตรวจนะฮะแปลงปลูกของอย.นะครับที่ที่อาจารย์ได้ประสานงานส่งให้กับเจ้าหน้าที่กองควบคุมวัตถุเสพติดอย.ไป นะครับ ใครที่มีลักษณะ การปลูกที่คล้ายๆอาจารย์เราก็สามารถนะครับนำไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ เป็นแนวทางได้เลยนะครับส่วนใครที่มีลักษณะของการปลูกที่ไม่เหมือนอาจารย์ปลูกก็ inbox เข้ามาถามพูดคุยกันได้นะครับว่าลักษณะของการปลูกของหนูปลูกแบบนี้ของผมปลูกแบบนี้ เป็นนาเก่าเป็นสวนผักเก่า นะครับปรึกษาได้ครับทั่วประเทศเลยนะครับ อาจารย์ก็มีครับ องค์ความรู้ที่จะแชร์กันนะครับ จะให้ช่วยตรงไหน จะให้ ให้คำแนะนำของการ การกรอกเดี๋ยวเรื่องการกรอกแบบฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับไอ้เรื่องนี้บางทีเราอธิบาย ผ่านอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจระดับหนึ่งอะนะ แต่ก็มีนะครับหลายท่านก็ inbox หรือไลน์เข้ามา ถามอาจารย์ว่างไหมเออจะมาหาที่บ้านเลยผมบอกว่าโอ้ยช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งมาเจอหน้ากันเลย นะครับอาจจะ Facebook Live หรือ Zoom คุยกัน หรือ ไลน์ วิดีโอคอลก่อนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับคือเขาก็อยากมาดูเนาะบางคนก็บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลอาจารย์อะไรเงี้ยบางคนอยู่อ่างทองก็ยังอยากมาดูนะบางคนอยู่ อุดรก็มี นะครับอยู่ ชลบุรีอุ้ยโทรมาทั่วเลยอยู่เชียงรายก็โทรมาปรึกษา นะครับก็ไม่ไม่ปิดกั้นครับก็โทรเข้ามาได้นะครับอะไรช่วยกันได้ช่วยเพราะว่าเราก็ต้องการพันธมิตรและเครือข่ายนะครับ ในถึงเวลาที่เขาเรียกว่า อ่าอะไรนะ ผลผลิตมันออกมานะฮะถ้าผลผลิตมันออกมาเนี่ย เราก็จะได้รวบรวมผลผลิตในเครือข่ายเรานี่แหละที่เราได้ปรึกษาหารือกันได้รู้จักกันเป็นเพื่อนกันเนี่ย ไป มาขายหรือมาแปรรูปผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยต่อยอดกันนะครับ คือก็อยากจะทำอยากอยากจะทำงานแบบว่าลักษณะเหมือนเราเป็นสหกรณ์กันนะนะ มาแชร์ผลผลิตร่วมกันแล้วก็มันจะมีอำนาจต่อรอง นะกับโรงงานกับ ผู้ประกอบการทางด้านที่แปรรูปผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับกัญชงนะครับ รวมกันนะครับเหมือนเหมือนก็องค์ลักษณะของการรวมตัวแบบนี้เขาก็มีอยู่อยู่หลายอย่างแล้วแหละครับก็เช่นวิสาหกิจอย่างเงี้ยสหกรณ์การเกษตรอย่างนี้นะ แต่เราก็รวมตัวกันอีกแบบรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่า อาจารย์ก็มีบริษัทของอาจารย์นะครับ ที่จะสามารถไป contact กับบริษัทที่เป็นผู้ที่จะรับนะฮะ รับเขาเรียกผลิตผลเราเนี่ยไปแปรรูปอย่างนี้นะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือ ใครไม่เชี่ยวชาญอะไรนะครับ จะให้อาจารย์ทำให้หรือช่วยเหลือตรงไหนก็ inbox หรือโทรเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาใน Facebook นี่แหละ นะครับ ก็จะให้คำปรึกษานะครับ หวังว่านะครับก็ คลิปวิดีโอนี้ก็โอ้ยาวพอสมควรน่าจะประมาณสักเกือบยี่สิบนาทีก็คงจะให้นะความรู้นะให้ความรู้ แล้วก็เป็นแนวทางกับผู้ที่มีความสนใจในการที่จะไป ขออนุญาตปลูกนะครับ ก็วันนี้ก็ขอนะครับ สวัสดีแล้วก็จบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืม ลงมือเฮ็ดนะฮะอาจารย์ก็เน้นนะครับ ท่านต้องลงมือทำก่อนมีปัญหาแล้วค่อยมาถามอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ